สวัสดีนะครับผมทุกคนก็เมื่อคืนนี้มีข่าวใหญ่ของ Planet Undead นะ เกมไม้ตายที่ได้รายได้ของเรา ได้หักมุมหักมุกไปนิดหน่อยแบบหักโค้งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็รายได้จากที่ว่าถอนรายวันรายวันรายวันกันกลายเป็นถอนรายเดือนก็เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะฮะโอเค ก็ถือว่าเขาก็คงต้องเปลี่ยนไปตามรูปแบบของเขานะ ที่จะอนาคตจะต้องรอรับอนาคตอะเพราะว่าต่อไปมันน่าจะเป็นรูปแบบที่จะต้องให้เราเอาต้นไม้มายิง Undead นะครับอ่ะอันนั้นผ่านไปแต่ผมขอประกาศเกี่ยวกับแจ้งข่าวที่ผมเปิดกลุ่ม Discord มา เพราะสมาชิกของเราหลายคนเนาะอยากจะได้ติดตามข่าวแบบเกาะติดหน่อย ผมก็หาวิธีการ แล้วก็ในกลุ่มผมอ่ะที่เราอยู่กันอยู่เนี่ยครับมันมีแค่ 6 คนแล้วเป็นสมาชิกที่เราเล่นเกมกันมาหลายปีแล้ว ทีนี้มันก็ไม่สะดวกมั้งก็เกรงใจเพื่อนๆแหละนะครับเพราะผมก็ไปอาศัยกลุ่มเขาทีนี้ผมก็คิดว่าอ่ะงั้นมาทำกลุ่มแยกเฉพาะ TonnamGG สักกลุ่มแล้วกัน ตอนแรกว่าจะเป็นกลุ่ม LINE กลุ่มโทรแกรมกลุ่มอะไรมันไม่สะดวก ผมมาเอากลุ่ม Discord ดีกว่า เพราะว่ามันง่ายในการแจ้งข่าวสาร แล้วก็ทิ้งข้อความให้สมาชิกที่มาหลังๆ ได้เข้ามาได้ แล้วอ่านได้อัปเดตได้นะครับ ผมสังเกตแล้วว่ามันสะดวกตรงนั้นแหละนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการสร้างห้องนะครับ สร้างกลุ่มมาแล้วก็จะอัพข้อมูลข่าวสารหรือเพื่อนเพื่อนสมาชิกคนไหนอยากจะแจ้งข่าว หรือจะทิ้งพวกของไอเป็นคำเชิญที่สมมุติว่าเหมือนกับไอตัว Step Hero ใช่ไหมที่ใครเชิญเพื่อนมาจะได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อันเนี้ยก็เหมือนกันจะอนุญาตนะครับให้เชิญเพื่อนได้กับตัวของกลุ่มเราด้วยนะ ก็เอาเป็นว่าใครสะดวกที่จะเข้าลิงก์ของเพื่อนที่สมาชิกในกลุ่ม หรือไปดูได้จากเว็บกลุ่มต่างๆ ก็ตามสะดวกเลยครับ ก็ถือว่ากระจายรายได้นะครับ ถ้าเราเข้าจากลิงก์ของเพื่อนเราหรือเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม ก็เขาก็ได้รายได้ที่จากเกมด้วยนะ เราก็คือไม่มีใครเสียมีแต่ได้กันได้นะครับ ก็เลยทำไว้ทีนี้ใครที่เข้ามาก็จะทิ้ง แต่อนุญาตอย่าฝัดนะ อย่าทิ้งเยอะเกินนะครับ อนุญาตให้วันหนึ่งสักข้อความที่จะทิ้งพวก AirDrop หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่ามากเกินอย่ามากเกินมันจะกลายเป็นรกนะครับอนุญาตประมาณนี้กติกาเบื้องต้น ทีนี้ก็มีข่าวต่างๆ ก็อนุญาตให้เพื่อนๆเนี่ยมาแจ้งข่าวได้นะครับ อยากจะบอกว่าตอนนี้มีเกมใหม่ อยากจะหาเพื่อนเล่น อยากจะมาไลฟ์เกมกำลังเล่นอยู่ NFT คุณเล่นอยู่ตอนนี้คุณก็มาโชว์ได้อ่ะอยากจะโชว์เกมเล่นตัวของ Planet Undead หาต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากจะมาพูดคุยกันในนี้ก็ได้ นี่คือกติกาที่คิดว่าเราก็สร้างชุมชนเล็กๆของเราได้นะครับ มันก็มีประโยชน์ตรงนี้ แต่ก็อย่าให้ถึงกับรบกวนคนอื่นเกินไปนะ ทีนี้ผมก็จะมีเพื่อนๆสมาชิก อันนี้ผมขอเชิญเข้ามาให้เขาเป็นแบบ ให้มาช่วยดูแลนะครับ เพราะเป็นเพื่อนๆที่เล่นเกมด้วยกันเนี่ยแต่จริงๆเขาก็อยู่กลุ่มนี้นะ เนี่ยกลุ่ม NFT เนี่ยแต่ผมในเมื่อผมทำกลุ่มแล้วก็เชิญเข้ามาถ้าเขาไม่สะดวกจะก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาสะดวกก็มาได้นะครับทีนี้ก็แต่งตั้งตำแหน่ง <laughs> กูรูส่วนตอนนี้อนุญาตตอนนี้ทุกคนที่เข้ามาจะเป็นรุ่นหนึ่งเพราะรุ่นหนึ่งหมายถึงที่ผมความหมายผมคือรุ่นที่มีสมาชิกในตัวของเข้ามาแรกๆรุ่นหนึ่งเลยนะ ก็ผมตีความหมายว่าใครที่อยู่รุ่นหนึ่งก็คนที่ก่อนสมาชิกของ TonnamGG ใน YouTube อ่ะก่อน 1,000 คนจะทุกคนเป็นรุ่นหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวใครเข้ามาก่อน 1,000 ก็เป็นรุ่นหนึ่งทุกคนแหละ ที่หลังจาก 1,000 1พอขึ้นมาเลขตอนนี้สมาชิกอยู่เท่านี้นะ เห็นไหม907 คนขึ้นมาเพิ่มไปยัง908แล้วเดี๋ยวพอหลังจากนี้คือ999ปุ๊บขึ้นมา 1,000 ทุกคนหลังจากนั้นก็จะอาจจะเป็นชื่ออื่นนะครับอาจจะเป็นชื่ออื่นอาจจะแล้วแต่นะอยากจะใช้ชื่ออะไรผมอาจจะถามเขาก่อน <laughs> อยากได้ตำแหน่งอะไรตั้งชื่อมาเลย เรามีอิสรภาพในการแชร์นะครับอยากใช้ชื่ออะไรตำแหน่งตอนนี้ก็รุ่นหนึ่งใครเข้ามาก็เป็นรุ่นหนึ่งหมดนะเหมือนที่บอกไว้นะครับอันนี้ก็รุ่นหนึ่งประมาณนี้โอเคนี่คือข้อดีของ Discord และอนาคตนะครับ ถ้าผมมีรายได้เยอะหรือเพื่อนๆที่มีรายได้กับเกมเยอะอยากจะอัปเกรดหรือ booster ช่องให้มันมีประสิทธิภาพเยอะขึ้นนะเขาก็มีระบบนะครับ ประมาณนี้อันไหนแล้วเนี่ยตั้งค่าผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะไอ้ Discord เนี่ยผมก็เลยชวนน้องบอสนี่มานะเนี่ยน้องบอส ยศขอเติม <laughs> เดี๋ยวก่อนตรงไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ก็ตั้งค่าอยู่เนี่ยตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นี้จะบอกอะไรล่ะมัน มีการเพิ่ม booster นะครับเนี่ยก็จะทิ้งข้อความเสียงเพิ่มขึ้นมาจากที่ใช้ฟรีอะนะผมอนาคตผมก็จะ2 booster มันประมาณสัก300กว่าบาทมั้ง เดี๋ยวใครเป็นคนใจดีใครอยากจะมาทำให้ช่องของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นก็มาเพิ่ม booster ได้ซึ่งอนาคตผมว่าผมจะเพิ่มแหละให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็มีรองรับผู้คนแล้วก็ให้มันมีความสามารถมากกว่าห้องปกติทั่วไปอ่ะนะครับก็ แต่เนี่ยพอเป็นระดับ2มันจะแพงไปหน่อยนะ15 booster <laughs> ก็ถือว่าเยอะอยู่ ประมาณนี้นะครับ booster เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วกันนะส่วนอันนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนสมาชิกเข้ามานี่ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับก็หวังว่าจะอยู่เป็นสังคมที่สนุกสนานในบ้านนี้นะ TonnamGG นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ ให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนด้วยดีตลอดมาเราก็ได้เพิ่มอัปเดตเกี่ยวกับกลุ่มของเราแล้วนะตอนนี้ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมโอเคแค่นี้แหละ ลิงก์เข้าอยู่ข้างล่างนะครับใน description ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผม